สบายดีเด้อวัดชุกสุขคนเนาะ ทอดลงเฮียนอยู่ว่าวันนี้สบายดีนะ พักวะ สบายดี
บ้านเฮาก็ไปเต้นมาแม่
สบายดีกันลูกแม่น
สบายดีปะดิเออเพิ่นคือไปเต้น
เอาเพิ่น ประกวด
ประกวดยังไงบ่
ประกวดพ่น เนาะ
ไปแข่งกับครู
อืม มันยังบ่แห้งดีพ่อแม่พี่น้องเอ้ยผู้ลงเวินเฮ็ดอย่างคักกันเลย
จุกเอาจุกเอา
สุกเอา
จุกจุกจุกเอา สิคอดชัยให้เด้อ โย่
ว่าเดี๋ยวคัดถึงน้องนะฮะเอาคัดคัดกี่ต้มเจ้าตอน โอเค อ่ะแล้วกี่ต้มที่ลูกท้อง เอ้ย น่าทอน หดดุดเมื่อวานนี่ว่ามานั่น มาดึงรถลุงบุญวานนี่ ขับรถไปยังลูก
เขาขับไปฮอดใช่ไหม
โอ้ฮอดถนนใหญ่พู
ใครยังทางใหญ่ดิ
ฮะ เอา
พัดที่จับ
เออ สบายดีเด้อ ลูกขับลูกกับบอกขับ
ไม่อยากครับ
แม่เจ็บคอแขนเลย เจ็บคอแขน ใช่ ใช่ป่ะ นั่นเหรอ
บ่แม่นเลย
ฮะ
สิ ไป โอ้ mango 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 เกิดเฮามันมันหยิบบ่แม่
บรินิด
โอ้ อ๋ออ๋อถ่ายไปเด้อ Mango
วันนี้เรียนสิบเอ็ดโมงว่ะ
Apple
โอเคสนุก
ยัง
ตามกินสบายมากเลย มาซื้อเครื่องเลยเพิ่นว่าเนาะ มาส่งน้องเจนนี่ ไอ้ส่งน้องบิวรี่ เอาอะไรวะ อ้าวให้เด้อ ให้แล้ว
เฮ้ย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 เอ
คนงามให้เด้อ
้ยคนงามมาส่งเอ้ยวิวไปโรงเรีย
รอตลาดรถเป็นยังคนงามนะ
นนี่นะข้อคนนะ
โอ้ยเอาลูกข่อยนั่งกว่า ลูกข่อยยังเอวดีนะ
ใช้น้ำกินเลย
เอาน้ำกินไหม กระตุกเผาอ่ะนี่
เอาเบิ่ง
ชื่อกระเปียกบ่
กันนะไป
ฮะ
เอาเอาเงินนี่ สบายดี
เอามาได้เงิน
ไปเบิ่งเล่าก็เด้ออยู่ถ่ายเลย
เออเออ
ถ้าคือบุ่มออกมาอยู่นอกพี่ใบไปอยู่ห้านชาวล้านก็ได้แล้วมันเย็น
นมได้
เออ ไงไง
มันใช้นมหัน
ได้เงินแล้วไปก่อนเด้อ
ไปพี่ว่าเราเครื่องเคียงพักเคียงหยัง
มาปุ่นเงิน ได้ได้มาสองแสน
บริจาคเงินว่า
ว่าได
ว่า
มิแต่ชิมาขอเพิ่มได้เนาะนางเนาะ ไป ลูกสาวข่อยมาส่งเอื้อยได้มื่อนี้
ติ
ลูกสาวหล่าคำแพงข่อยถามไม่ตู้บ่
โน่นตู้ช่วยนักกินไปให้คนงานเกี่ยวข้าวมานี่
โอ้ คนเกี่ยวข้าวบ่เฮ้ย
โดย เกี่ยวข้าว
ลูกสาวน้อยข่อยนี่นะ
นอนนะ
อีดาคำแพงอีแม่
เสือเอ้ยวิวหมวกอยู่หมวกเอ้ยวิวยังใส่ได้อยู่เนี่ยแต่มันจะเป็นคนนี่ก็บ่เป็น
ช่างเล ย ว่ะ อ่ายามันนะลูกเนาะ
จังเหมือนเงินดิ
ใคร ใครก่อนห่อผ้าขี้ริ้ว แม่นบ่ลูกอีหล่ามาเลาะตลาด ลงไปเลาะตลาดเพิ่นเป็นหยัง สองเดือนละชอบนะเฮ้ย โอ้ชอบห้านเหลืองๆเดียงๆพู
เฮ้ยเฮ้ย
เพิ่น
เดือนยังได้เดือน
<laughs> มี มีอ้วนจะไปขายมีอ้วน <laughs>
ไปเงินได้จ้ะ
มีอ้วน
อยากได้อยู่ได้จะแขนลูกสาวนี่น้อยนี่ เอาเด้อ
ยังไม่ใช่เนาะลูกเนาะเดี๋ยวมันสิหะหนาเนาะ
หาเงินก่อนเนาะ
เอ้ยยิ้มอมยิ้มอมยิ้มเอ
นี่เด้ออ๋อ
้ย
อ๋ออยู่ผู้เดียวแล้วอันนี้
เอ้ย เริ่มแล
เจ็บท้อง้
ว
เจ็บท้องชุสองมือสามมือนี่
ว่ะ
คืนอีกบดคืนจังไม่ปวดว่ะจั่วปวดอยู่
อืม
กินอีกก็ได้ได้รอบหนึ่งนี่ไป
ธรรมดาของเด็กน้อยเนาะ
คุณน่ะยังไม่ได้กินเนี่ย
ธรรมดาของอีหลาน้อย
น้องบิวคือบ่ได้ว่าตอนเห็นคนน่ะคือบ่ได้เจ็บท้องตอนย่างตอนย่างก็บ่ได้เจ็บ
อันนี้มันกินนมเจ้า
เห็นบ่
<laughs> อันอันนี้ได้กินนมกล่องอัน
ย่างแย่คือบ่ได้เจ็บเจ็บท้องมันนะแบบนิดหน่อยแต่คนเนาะเห็นคนก็เจ็บท้อง
เออ
เนี่ยอันตั้งก็ยังพลิก
สิตั้งไข่สิค้านสินั่งยัง
ขวบบ่ อืมสิขวบก็
แล้วแต่ว่า
ทายท้องเสียวัด
เนี่ย อันนี้มันกินนมเจ้าเด้แบบลังเทือ อะเป้าเฮานี่
อืม
ลังเทือนมห้อนหรือว่าอย่างนี้มันแบบอากาศมันเด้
บางเดือนมันก็เพิ่นสิเห็นคนนี่เด้
อ่าแล้วก็แบบ
ลองสังเกตเบิ่งเดือนมันสิเห็นคนนี่เจ็บท้องแล้วนี่เดือนสิเพิ่นสิปิ้นเนาะเพิ่นฮ้องหยังความ
ความปิดนะ ปีนเนาะลูกปีนเนาะปีนเนาะ
อาฉันก็ว่าเศร้านะน้องอันวิวเอ้ยล่ะเชือกมาผูกคอตัวในดูอ่ะ อันนั้นดีนิกไทเพิ่นเลย
อันเล็กไทย
แม่ก็ว่าบ่ถึกแล้ววะ
เสียวกูข้อดิ
เชือกผูกแม่ว่ามาเองดูมันบิวเอ้ยเชือกผูกคอนี่ แม่ว่าบ่ถึกอีกแล้ว นิกไทก็ว่านิกไทก็ว่าเชือกผูกคอนั่นล่ะ รู้ว่าอะไรว่าพ่อ
ไอ้ใช่ไปพ่อนอยู่ใช่นะมันนี่นะ
มันพีนไม่จับไปไทย
บ้านพีน
เวะไทยแล้วแหละ
พีนนี่
พีนเฮานี่แหละ
อืม ไปพ่อนอยู่ใช่อันโยงเฮียน
โรงเรียนเลย
อ๋อโรงเฮียนอันบ้านพีนนี่
แม่น คือว่าเอ้ยดีกะเพิ่นทางในครูเพิ่นเฮ็ดช่องเฮ็ดหยังมาได้กะแบบ
อ๋อ บ่
ไปเฮ็ดกบเฮ็ดกินหั้นนะไปเฮ็ดกบกินช่วยเพิ่นได้กะแบบว่า
อ๋อ
เอาเงินเอาหยังให้ในคงในครูเลยอ๋อเมื่อยแล้วเหรอวะยังเรียก
มือ มืออันนั้นมืออย่างนะเพิ่นเฮา
เพิ่น
วันครู
มันครูฉลองครูอ่ะหรือว่านี่ใดนะอยู่ในโรงเรียนเอ้ยดีนะ
อืม มีไผแน่นเกี่ยวข้าวมื้อนี้
แต่มีแก่ลูกเคยลูกสาวแล้วประตูนั่นแหละ
เออ
เวลาไอ้ชิ้นไอ้แพ้ทำสิลงไปโทรบอกกินนี่แต่ว่าบอกเราแต่คืนนี้แต่ผู้ว่าท่านได้ตื่นโทรปลุกเพิ่นเมื่อกี้นี่นะ
อืม อืม บ่
ว่ามันเกี่ยวเขาอันอยู่หน้าเอื้อยเด้อวะ
เออ
โอเคเพิ่นนะ จากไหนได้ไปแต่เช้าพวกนี้นั่นพอไอ้เลี้ยง
อืม
ป้าอันลุงสีป้าสี
บ่
แล้วฉันก็มีผู้หนึงเลยเราไปแล้วมันป้ากับลุงเนี่ยพวกเราต้องเผางัวเผาอย่างเราได้
อืม ตอนแรงไปลองไปเยี่ยมเนาะ
อืมตอนแรกเยี่ยมดิไม่บอกไปเกี่ยวเขาก็ว่าเลยไปเยี่ยมมันวะ
เพราะว่า เยี่ยมไหน บ่ได้ไปเยี่ยมไหนจ้าเยี่ยมจ้าเพราะว่าสิมาหับน้องสาธิตนี่ตอนสิบเอ็ดโมง
เฮ้ยแต่คือไปถามเลย
จักโมงเลย
แปดโมงครึ่ง
ให้คอยไปถ่ายอยู่ใช่
พูดแล้วเชียวงชีเวนมาแล้วรอหวนไปละไม่ได้วงมีได้มาแท้เลย
มีเงินจัก
หวน
สองสามแสนก็ใครอยู่สิเข้าห้านอเมซอน
บ่มีบ่เฮ้ย
บ่มีแล้ว
ตายกี่บาปเด้จินนี่
บ่มีใด
อ้ายโอ้ยมีแห้ง
กินอเมซอนจักแก้วจักได้ค่ะ
มีแห้งเลยทีนี้คนลุกเรียกนี่ไม่อ้วนนวลนี่
บ่มี เนาะเจนนี่เนาะ
เผาแต่ละมือแต่ละวันมาอยู่
เจนนี่เอ
บ่หยุ่งบ่ยอม้ลูกสาว
ยอเมซอน อเมซอนกับเพลงชอบว้ายอยากเกี่ยวปันกับจามที่หมาพัน อาเจนนี่
เราอยู่นี่
อาเจน
ข้างในมีอ้วนว่าจ่ายค่ะเทอมลูกสาวเมื่อกี้นี่ก็
อาเจ นก็ได้
ล้านปลาย ล้านเอ็ด
ของเจ้าล้านปลายของข่อยสี่สิบปลายอันสี่แสนปลายข่อยยัง นักเติบอยู่
นอนบ่เจนี่
ว่ะ
นอน
นอนแล้วเพิ่นเพิ่นแบบซี่ไอ้ตู้ไอ้เพิ่นหิวได้กินนี่นะ
อืม
เออ
กินนมกินเลยนอนต่อ
ถามไอ้ตู้ไปซื้อของกินบ่
เออ
อืม
ยังบ่มา
เอาซื้อหยังของกินเจ้าเอาเมื่อเจ้าเอาพวกเนื้อนี้ใส่ตู้เย็นให้ข่อยเด้อจ้ะ อันเทื่อข่อยถ้ารับน้องสาธิตเลย
อีกจักชั่วโมงอีกสองชั่วโมงนึง
อาถ้ารับ
อีกสองชั่วโมงนึง
เออ
สิบเอ็ดโมงเลยตู้
กระเทินมาเนาะ
อืม
เพิ่นเมื่อพอดีนั่งพอดีนั่นนะพอดีมั่นนะ
อืม
ออกมาแต่ตอนเด็กๆจ้ะ
ข่อยสิไปอยู่ใช้บัด
อืม
ข่อยสิไปอยู่ใช้เนาะ
เอ๊ะ ค่าขายเพิ่นเด้อขอขายเด้อสิดอกขายช่วยบ่เถอะ
คืออาย คืออายคนได้ไปนั่งขโมยมอกไปใส่เด้
ผู้ไปนั่งอยู่ปั๊มน้ำมันผู้
อายปั๊มน้ำมัน
อืมกันกับไปเซเว่นพี่ก็ได้
เซเว่นพี่บ่
อืม
เบิ่งคิดเบิ่งก่อน
ไปหาชิ้น
ไปนั่ง ไปนั่งกินหยังเด้
โอ้
คนงานเพิ่น
หน้าใกล้เนี่ย
มันสิมีหน้าได้อีก
หน้าทางหลวงนั่น โบท่านได้ท่านได้แก้ตัวนี้
อืม
อืมเตรียมมาด้วยเกียมกรุบกริบนะ
เดี๋ยวแต่ได้บ่ฮอนแดด
แต่อยู่หน้ามีหรอกประตูเตรียมมาเยอะใครแล้วมาที่ฉัน
เกี่ยวลายรอบเกี่ยวทันที
อืม โอเค
อ๋อเฮ้ย นี่สนใจอยู่ได้
อืมอ่าไม่มีวัด
<laughs> สามล้อดีไปแล้ว
ค่ากระได
โอ้เล่นสงกรานต์ชักได้นี่
อืม
ห่านเท่าไรได้นี่เนาะ โอ้
หลายหมื่นหลายหมื่นเถอะไปแล้ว
ไปรับ อืมรับจ้างคนไปชิโน่ได้ไป
อืม บ่มีหรอกเฮ้ยมันเป็นที่นู่นกาตอนนี้
ขี่รถจักรขี่รถนั่นเขาเองที่พูนพูนพูนตัวน่ะ โอ้เริ่มลายได้นี่เนาะ
อืม
โอ้ตัวนี้ก็คักได้นี่
ตอนนี้ค่ะพอดีเลย
มันใหญ่เนาะ
มีอันนั้นน้ำหลังหลังคา
อันนี้โอ้เขาเฮ็ดเอาได้ไปเอ้ยนี่ อันนี้แบบว่าเขานี่นะนี่นะแล้วเขาก็ไปเฮ็ดหลังคา
อืม
อืมก็ใช่ทำกันนะแต่ตอนนั้นไปเฮ็ดหลังคา
เงินใหญ่กว่า
เฮ็ดหลังคาต่างหากแล้วโอ้คักอยู่เลย
อืม
แบบว่าไป ไปหันไปนี่เนาะ
กระเป๋าใช่ป่ะกระเป๋าเลย
แบบชื่อน้ำชื่อในนะ
อืม พอดีอันนั้นที่สต็อกเต็มเดี๋ยวรถใหญ่ไปเองนะ
โอ้ โอ้บนมีด้วยรถใหญ่
เราซื้อ หัวจะนี่หัว
น้องเจนนี่รถใหญ่ยังได้ผมมีรถใหญ่เนาะลูก ว้าย เดี๋ยวมีรถใหญ่ว่ะรถใหญ่ไม่ไหวนี่โอ้ย ไม่ไหวนี่โอ้ย
ใกล้รถไถเลยเนาะไว้ๆกว่าเลยเนาะ
อ่ามันก็ซ้ำรถจักรหั่นแหละ
อืม แทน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 แห้ละ
โอ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
แทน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 เลย
คิดหาทางไปได้
คิดหาทางไป
อืม
ก็คือข่อยบอกเด็กบ่ปั๊มปตทตัวนั้นกับปั๊มปตทตัวนี้ มีช่องมองนี่แหละแล้วกาหาเขาหันตาแว่นลูกสาวจันดี
อืม ตาแว่นเนาะ
อืม เดี๋ยวนี้หาเงินให้อ้วนชื่อน้ำดู
ใช่ลูก
เงินกะบ่เตียงให้มือเพิ่นไปนั่นน่ะสามล้านมาจ่ายค่าเทอมลูกสาวก็ล้านปลาย
ใช่เด้อ
จักชื่อหยังชื่อยา
ตึ๊ด ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดโอ้ยเงินล้านชำเงินแสนเอ้
เนาะ ไม่เหลือทีนี้
ยชั่วมือนี่นะลูกเนาะ เงินล้านละชำเงินแสนเงินแสนแล้วก็ชำเงินล้าน
เอ้ยมือวันน่ะมือวันมือวันที่หกก็ไม่ได้ไปขอนแก่นได้พอต้องอยู่
ไปขอนแก่นดีกว่า
นี่
อืม
มาส่งลูกสาวชื่อข้างนี่ชื่อคุมือนี่
อืม จึง
มื่อนั้นแวะตลาดมื่อนั้นก็ว่าสามสี่แสน
จะจึงจึงจึงจะจึงจึงอ่า
แวะก็มาก็ไปพิงมื่อนั้นเด้มือวัน
แม่นอยู่เด้อถ้าได้แวะนะ
ซื้อมาขามกับแสนหาเนาะซื้อหมากไหม้ไปต่อเมื่อมา
ฮะ อ้าแต่เหินนะเห็นนะ เห็นนะเห็นนะเห็นนะ
เม็ดเงาเลยได้เลย
เห็นนะเห็นนะเห็นนะ
ชิรูปเลยนี่เลย
งามเลยฮะ
ถ่าเลยบ่
ถ้าแล้วว่าสองชั่วโมงนึงเนาะไปใช้
อ๋อ เนี่ยที่เก้าโมงเลยตอนนี้กันเนาะ
อืม
สี่สิบเลย
อ่า ก็ว่าเท่านั้นได้ กระถาอยู่คนได้
แต่จะไปเฮ็ดโรงเด็บก็เฮ็ดได้ติ
เฮ็ดเล็บก็บ่มีได้ บ่มีให้เฮ็ดได้
อืม
ตัดก็เจ็บแล้ว <laughs> น่าเคยเนาะ ผมก็สะแหละ
อ่าจบเท่านั้นได้สะ
สะเมื่อคืนนี่ ไปใช่
ไปได้เอาเงิน
เลาะขอทานตลาดอยู่
นี่คือว่าติดอยู่บ่ เอาเงินอยู่ในซองได้เปิดเอาละ ไปอัน
มา
ไปอันยังเปิดห้องเลยเซ็กอันยัง
ว่าเซ็ก
อืมไปหา
ไปไป
ล้านปลายไปได้อยู่นี่นะ
อัน ธนาคารได้เฮ้ย
ราคาอะไรก็ไปแล้ว
ธนาคารน้องวิวนี่บ่
<laughs>
จะไปยื่นเอาเงินก่อนเพื่อนยื่นเอาเงินได้ก็มันก็เลยสิบเอ็ดโมงเด้อนี่
อืม
ดีบ่ดีบ่ได้ซ้ำอันนี้
ใช่วันที่สี่รอบนี้
ที่แน่ก็สิบ่ได้หั่นแหละ
ที่สี่เดือนสิบ มีค่าข้าวค่านั่นอีกแล้ว
ใบ ใบบินนี่เด้นี่นะ
อืมอืม
ค่าโรงเรียนเรียนหาแสนหาจ้ะ
อืม
สามแสนหานี่ค่าเขาจ้ะ
อืม จะมีดอกค่าอันกินค่าอยู่เพิ่นอยู่นี่แหละ
อืม ค่าอาบน้ำอาบในที่สองแสนเนี่ย
อืม
มีอีกสามแสนอีก ของน้องสาธิตเพิ่นมีแต่ค่าโรงเรียนกับค่าเรียนเพิ่ม
อืม นี่ค่ะเพิ่นคิดนำบ่
กับพักเที่ยง
ที่ค่าอยู่ค่ากินค่าอาบน้ำในอีก
พักเที่ยงอันนี้เข้าตัวเองเด้
อืม
ว่าไปแลกอเมซอนเขาก็จะให้อยู่บ่
นั่นบ่ได้ล้านปลายบ่ได้นี่นะ
เออ เนาะ แลกเขาแลกกินข้าวโรงเรียนมายัง
อยู่เฮียน้องวิวเนาะเอ้ยท่านผู้เจ้ากับไปแล้วคนน่ะเขาเฮียน้องวิวเลย
แอน ป้าสิ
อืม
เอามาแลกกินข้าวได้วันนี้
ได้คูปองว่าจะนี่
เนาะเจนนี่เนาะ
หาเงินอยู่ห้านประเดียวได้ฮะ
บ่
โอ้ยกระบะอยู่จ้ะ
โอ้ยก็ว่าว่าไปแต่นั่นแท้
เราแลนประทานแน่แลนไปเชิญขั้วแน่แลนขายเครื่องแน่จ้ะ
ได้ไปเฮ็ดครัวเรียนหาได้กินเนาะ
อ่า
ถ้านั่นกินเนี่ยไฟกระเพาะขึ้นเนาะ
อืม
ตายค่ะ
นี่แหละคนคนไปเนี้ย
เนาะเจนนี่ มีโอนมีโอนคิดก่อน
คลิปเนี่ย
คิด คิดมองอยู่ว่า
คือเคยบอกเลย
อเมซอนกับบริยากดอก
เฮ้ยให้หาหมื่นเฮ้ย
อ๋อ แม่นบ่หาหมื่นหาพันอันนี้นะ
หา
หาพันบาท
หาพันบ่
เออ
หาหมื่นกับแปลว
หาหมื่น โอ้ยไปแปลเอามันก็บ่ได้แหล้วเนาะพันวะ
อ๋อไข่ให้เป็นตัวชื่อไข่ว่ามีไข่ที่ไม่ใช่
อึดช่างไข่เนาะ
กลางตลาดแล้วหันเหรียญนั่นกูชื่อหันเหรียญนี่
บ่บ่มีเงินซื้อคืออยู่
ไข่จะไปไหนบ่
ใครที่ออกมาห้าเจ็ดโมงไปแล้ว
คือบอกอยู่หันนี่หันเหรียญนี่
ไหน
หันเหรียญตรงนี้
ห้านนั้นเด้ตู้ห้านที่ว่า
ตรงกลางมึงเหรียญใครใครดุงใครดุงได้มีเลย ที่เราถือก็ไปตั้งหันเหรียญ
อยู่พูดสามแสนไหน
เฮ้ย
อยู่หันนะ
พี่ถือตามมึงเลย
หาเจ็ดหมูซื้อได้มื้อน่ะ
บ่นี่เลย
บ่เงิน
ฮันเบียดมันเด้ฮันเบียดฟังนี้เลย
ห้ามยุงนี่
บ่ฟันเบียดมองกลางนี่ย่างไปตรงมองคายเสื้อผ้านี่
ไข่ไก่เราได้ยังมากิน
จะเออหาเงินให้เบิ้ลชื่อน้ำก่อน
อืม
ให้แสนหนึ่งพอขอสามแสนให้แสนหนึ่ง
ยิ้มแป้นแล้ว
อยู่อยู่สองชั่วโมงให้เบิดแสนวันนี้เบิดเปอร์เซ็นต์นี้บ่บ่พอดิ
เบิด เบิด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  เจนนี่เจนนี่ ขอบคุณค่ะ พอเจอกันอยู่คู่มืออยู่ได้นี่
แม่นปะ
โอ้มาชงลูกคู่มือก็ชิห่วยโทรหาแล้วอยู่ใช้ยะบัด
อะไรให้ชิ้นหมู
เช่นหมูที่
โอ้แม่นดิ้นบ่ดิ้นมันเลย
อ่า
ดิ้นหมูดิ้นหยังจะดิ้นหมูบ่ดิ้นหยังจะไก่
อันข้าวเปียกข้าวเปียกนี่เฮาอยู่เพื่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ฉันชื่อสองโลอยู่ ถ้าเราสิอันเอาไปต้มกินกะให้เราไปถุงนึง
มันไม่ทักมาที่นี่แกงหน่อไม้
พักกะแยะอ่า
หอมบัวบัวบัว
ยันยันว่าเราอันอยากเอาไปต้มให้เขากินตอนแรกนะ
อืม
บอกให้เราเอาไปถุงนึง
เอา
กระดูกหมูนั่นชื่อโลนึง
เรื่องอะไรก็มีนะว่ากระดูกกระดิก
อันเราสิเอาตัวนั้นไปก็ได้ตัวฉันชื่อในฉันจะเอาเมื่อต้มกินเพื่อน กับฉันชื่อชิ้นหมูไว้พัดเขาให้น้องสถิต
เอาหมูสับไปยังผัดจังแซ่บ
บ่มีเงินนี่แหละ บ่มีหมูสับนี่แหละ
นี่หมาเออนั่นดิ ซี พี ดิ
ชีพีนะ บ่ได้เข่ามันนี่แหละ
อืม อืม เป็นดี
ฉันเอาหมูหั่นได้ฉันบ่ได้เอาหมูสับจากเทือได้ น่ะอีละคำแพง เอ๊ะบ่ได้ฮู้เรื่องหยังอันนี้นอนดอกดออยู่อันนี้
เอื่อยแกเอื่อย
ไอ้ทิศกาย่านแต่มาหับสายที่แกไว้ดิสิบเอ็ดโมงเด้
อืม
บ่ได้บ่ได้ถือข้าวได้เพิ่นมีนะซื้อข้าวจี้ใส่นมสองก้อน
อืม
กินข้าวจี้ใส่นม อันเมื่อหันก็ต้องไปส่งเพิ่นก่อนแล้วจังสิไปใช้ได้
พาพิงโทรมาเลย ฮัลโหล
อืมรายเดือนไหน
อยู่ตลาดจ้า ไปเวียกได้บ่
อยู่ไสฮะ
หลานเช่าเด้
แมน
เออจ่ายค่าเฮือนเดือนเท่าไรกันเนี่ย
ลาดเอ็ด
ลานเด็ด
แมนนั่งปีบเลย
ติดไปร้านนี้ต่อ
ล้านสอง
โอ้
ร้านสองเอามันน้อยกว่า อ่ามันน้อยกว่า
อืมเงินความดูแลมันเพิ่มรายอีกเลยเพิ่ม
อืม อืม
มันน้อยกว่า
กี่ว่าเพิ่นว่าสิได้ได้ได้กี่เนาะแล้วอยู่ เนี่ยมันอยู่ห้องดูแลเด็กดอก
อืม เราคิดว่าอยู่เราคิดว่าอยู่อนุบาลหนึ่งดิ
อืม
อืม ตึ๊ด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 
อยู่ไสเนาะไปถ่ายไปถ่ายขอพรบ่
ไปถ่ายนั่งนั่งนั่งซ้ายป่ะมานี่
จะได้อะไรพาอยู่ปั๊มบ่อยทอดนี่ชานมาพ่อนอยู่โรงเรียนบ่
อ้าวป้าคือว่าป้าว่า
ปั๊มใดปั๊มตลาดนี่วะ
ปั๊มตลาดนี่บ่หรือปั๊มมัน
ปั๊มไม่นี่
อืม
อ๋อ
คือว่าอยู่บ้านพีนบ่
อืมเนี่ยโทรถามแม่ลืมเลยกูก็ลืมเลยได้
อืม
อืม
ไปโทรมาเลย
อ่าอ่า ไปเที่ยว
เดี๋ยวมาสิ เด้ เออ
น่ะใครเขากำลังดู
ฮัลโหล ว่าอยากถามมันมีเบอร์เบอร์ชุดอยู่บ่ เบอร์ไอ้ชุด
ชาบนบ่ โอเคสะสันลงก็จากรถก่อนเด้อ
อืม
แต่เพิ่นเมื่อเอาไข่ในรถคือไข่เขา
ห้านได้สานี่
บ่ได้โทรต้องหาแล้วกระโดดเลย
มาส่งห้านไหน
ฉันเมื่อปะรถเป็นยังไงนี่เหรอ
แล้วแต่
<laughs> ฝากรถไว้อยู่นี่ได้นี่ เนาะเจนนี่เนาะ
แล้วมาส่ง
โอเคค่ะ
ส่งห้านทางด้านนี่จ้ะ
ไปพี่น้องเอ้ยไปก่อนบัดนี้ ไปแล้วเด้อ
จ้าสบายดี
บ๊ายบายขอบคุณนะคะ